มาเรื่องแล้วเพื่อนๆนี่คือข่าวดีนะครับเรื่องของ Government Shutdown ของอเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะคลี่คลายและอาจจะกลับมาเปิดในเร็ววันนะครับแต่กูรูนี่ออกมาบอกเลยว่าการเปิดตัวต่อไปก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามันได้สร้างรอยแผลบาดลึกลงลึกเข้าไปในเศรษฐกิจอเมริกาเอาไปแล้วครับเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ชวนคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตัว government shutdown นะครับซึ่งการปิดหน่วยงานรัฐบาลครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ยาวนานที่สุดในบริษัทนะครับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด วันนะถึงแม้ล่าสุดจะมีข่าวคราวว่าจะเริ่มที่จะคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะครับจะมีการเปิดในอนาคตแต่รอยแผลเนี่ยก็ยังคงบาดลึกเจ็บหนักอยู่ดีเกิดอะไรผมเล่าให้ฟังครับนักวิเคราะห์มองว่าการเกิดเหตุการณ์ government shutdown ครั้งนี้นะครับฝังรอยลึกเข้าไปในบาดแผลเศรษฐกิจนะและอาจจะเกิดเป็นวิกฤตทางการเงินลูกใหม่ก็ว่าได้ครับเพราะตัววิกฤตตรงนี้เนี่ยกำลังสูบเงินออกจากตลาดอย่างมหาศาลนั่นเองเพื่อนๆทุกคนครับตรงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ที่วอชิงตันดีซีเนี่ยต้องบอกว่าเละเทะเลยนะครับรัฐบาลทรัมป์เนี่ยปิดทำการไปกว่า สี่สิบเอ็ด วันทำลายทุกสถิติที่เคยมีมาก่อนทั้งหมดเลยนะครับคือนักการเมืองเนี่ยเขาทะเลาะกันนะก็หลักๆก็เรื่องของงบประมาณนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับการต่ออายุอุดหนุนด้านประกันสุขภาพนะครับคือเรื่องสุขภาพพวกนี้เนี่ยเถียงกันไม่จบนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ผ่านงบประมาณนั่นเองพอไม่มีงบประมาณปุ๊บรัฐบาลก็ต้องถูกปิดครับคือคำว่าปิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของในกระดาษนะครับแต่เป็นเรื่องของความเจ็บปวดของจริงๆนะครับข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐเกือบ เก้าแสน คนเนี่ยนะครับบางส่วนสั่งให้แบบหยุดงานกันเลยแต่ส่วนสำคัญเนี่ยนะครับเช่นความปลอดภัยบนสนามบินเนี่ยหรือว่า ที เอส เอ เนี่ยนะหรือว่าทหารเนี่ยนะครับยังคงต้องมาทำงานครับและพวกเขาเนี่ยครับไม่รับเงินเดือนเลยนะครับลองนึกภาพคนทำงาน สี่สิบเอ็ด วันแต่ไม่ได้เงินเดือนสิครับมันเป็นหน้าตาอย่างไรซึ่งความวุ่นวายของการปิดตัวนี้นะครับก็ออกมาสู่สาธารณะอย่างต่อเนื่องนะครับมีรายงานว่าเที่ยวบินนี่มีการ delay นะสนามบินปั่นป่วนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศเนี่ยเขาไม่รับเงินครับเขาก็ไม่มาทำงานบางคนก็ลาหยุดลากิจอะไรก็ว่ากันไปแต่ที่หนักกว่านั้นคือประชาชนอเมริกันกว่า สี่สิบ ล้านคนครับที่ต้องพึ่งพาโครงการตัว Food Stamp ที่เรารู้จักกันดีนะครับเพื่อซื้ออาหารประทังชีวิตเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เสี่ยงที่จะไม่รับเงินช่วยเหลือครับคืออารมณ์เหมือนกับว่าสองฝั่งทางการเมืองนะครับทั้ง Republican ทั้ง Democrat เนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่นะครับอยู่ดีสองคนนี้ก็ตัดสินใจนะครับดับเครื่องยนต์กลางอากาศนะและผู้โดยสารบวกประชาชนเนี่ยกว่า เก้าแสน กว่าชีวิตนะครับเป็นราชการด้วยเป็นประชาชนหลายล้านคนด้วยเนี่ยก็ต้องดับก็ต้องร่วงไปด้วยสนามบินก็ปั่นป่วนด้วยไหมครับอาหารการกินก็กำลังจะหมดครับนี่คือสภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ทีนี้ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเขาก็มีการผ่านโหวตข้อตกลงนะชั่วคราวนะครับด้วยคะแนน หกสิบต่อสี่สิบ นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแค่การ stop gap นะครับหรือการอุดรอยรั่วเป็นเพียงเรื่องของชั่วคราวนะครับเพื่อรัฐบาลเนี่ยกลับมาเปิดได้เพียงแค่ถึงสามสิบมกราคมภายในปีหน้าครับหมายความว่า ไอ้ตรงนี้ปัญหายังไม่จบนะแค่เป็นการเปิดชั่วคราวแต่จบจากสามสิบเนี่ยเขาอาจจะกลับมาติดขัดกันเหมือนเดิมแต่ต้องบอกว่าการปะทะกันเรื่องการเมืองครั้งนี้นี่นะครับที่แบบนัวเนียกันแบบนี้เนี่ยแต่มันสร้างความเสียหายจริงๆเกิดขึ้นแล้วนะครับทางด้านของสำนักงบประมาณรัฐสภาเนี่ยหรือว่า ซี บี โอ นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานกลางนะเขาประเมินเลยว่าการ shutdown ครั้งนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายถาวรต่อเศรษฐกิจนะครับที่เรียกกลับคืนมาไม่ได้ครับอยู่ราวประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยเรียกว่าหายไปเลยสูญเปล่าไปเลยกับการทะเลาะกันครั้งนี้ครับและนี่ครับคือจุดที่แบบเริ่มต้นของหายนะทางการเงินที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ให้คิดถึงเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับพอมันหยุดเดินเครื่องไปเนี่ยการมาสตาร์ทเครื่องใหม่มันใช้พลังงานที่มากกว่าเดิมการใช้เงิน เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยก็เป็นหน้าตาคล้ายๆกันครับอีกหนึ่งวิกฤตที่เคยเจอก็คือวิกฤตของเงินในมือของรัฐบาลนะครับต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยมีกระเป๋าตังค์อยู่หลายใบนะเอาใบที่หนึ่งก่อนนะครับเรียกว่ากระเป๋าตังค์ของรัฐบาลนะเราเรียกว่า ที จี เอ นะครับหรือ Treasury General Account ซึ่งตรงนี้เป็นบัญชีเงินสะพัดนะครับเป็นบัญชีกระแสรายของทางรัฐบาลครับตรงนี้เก็บไว้ที่ธนาคารกลางหรือทางเฟดนั่นเองนะเวลาคนจ่ายภาษีเนี่ยเงินก็จะเข้าบัญชีตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องเอาไปจ่ายเงินเช่นเงินเดือนทหารนะครับซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ก็เอามาจากเงินในบัญชีตรงนี้ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับปัญหาคือ ไอ้สี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมานี่นะครับรัฐบาลเนี่ยมีแต่รายจ่ายนะก็คือในส่วนที่จำเป็นจำเป็นนะฮะ แต่ว่ารายรับเนี่ยมันมีความติดขัดครับแถมยังเจอปัญหาด้านเพดานหนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าตอนนี้เนี่ยกระเป๋าตังค์ที่ชื่อว่า ที จี เอ ตอนนี้เนี่ยมันแห้งแล้วก็ว่างเปล่าครับถ้าหมายถึงกระเป๋าตังค์แรกเนี่ยมือของรัฐบาลเนี่ยมันแห้งกริกนะครับเพราะมันจะรายจ่ายอย่างต่อเนื่องถูกไหมฮะแต่กระเป๋าตังค์ใบที่สองเนี่ยเรียกว่ากระปุกออมสินของตลาดนะครับเป็นตัวเงินที่แบบเก็บเอาไว้สะสมเอาไว้แบบนี้ครับซึ่งทางการเขาเรียกว่า อาร์ อาร์ พี นะครับหรือเรียกว่า Overnight Reverse Repo Facility เอาว่าชื่อมันยากไปไม่ต้องจำนะครับจำง่ายๆคือว่ามันเป็นที่จอดพักเงินส่วนเกินครับคือในระบบการเงินนะครับมันจะมีเงินที่ล้นออกมาจากพวก คิว อี ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยพวกกองทุนตลาดเงินพวก Money Market Fund เนี่ยนะครับเขามีเงินสดล้นมือเนี่ยเขาจะเอาไว้ไหนครับก็เอามาฝากไว้ที่กับเฟดนั่นแหละครับฝากเอาไว้ข้ามคืนตรงนี้เพื่อรับดอกเบี้ยนิดๆหน่อยๆก็ว่าได้เพราะว่าเงินมันเหลือมันมีส่วนต่างตรงนี้ก็วางตรงนี้ครับแต่นั้นเนี่ยถังตรงนี้เนี่ยครับก็เคยมีเงินวางไว้อยู่มหาศาลนะครับเกินสองล้านล้านดอลลาร์ครับที่ไม่ที่จุดไคลแม็กซ์ครับกระเป๋าเงินของรัฐบาลที่เรียกว่า ที จี เอ เนี่ยมันยังเกิดอาการแห้งเกล็กถูกไหมครับแต่ก็ได้ข้อตกลงในการเปิดกลับมาเปิดชั่วคราวเนี่ยเขาว่าเขาต้องทำยังไงก็คือต้องเติมเงินเข้าสู่กระเป๋าตังค์ตรงนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อจะเอาไปจ่ายเงินเดือนข้าราชการที่ค้างเอาไว้แล้วก็ค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆนะครับแต่ถามว่าเขาจะเติมเงินเข้าไปในระบบตรงนี้ทำยังไงครับก็คือเติมด้วยการออกพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตั๋วเงินคลัง T-bill ใช่ไหมครับซึ่งออกจำนวนมหาศาลนะครับออกมาให้ขายให้หมดครับและนี่คือเรื่องของท่อสูบน้ำที่ผมว่าไปข้างต้นนะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องออกมาขายพันธบัตรรัฐบาลนะครับขอเงินครับก็คือเงินจากนักลงทุนเงินจากสถาบันทางการเงินอื่นๆเข้ามาครับแต่นั้นเนี่ยเงินสภาพคล่องเงินดอลลาร์ที่อยู่ในระบบหรืออาจที่มีน้อยอยู่แล้วเนี่ยต้องถูกเอามาที่อเมริกาเงินจากตลาดที่เคยวิ่งอยู่ที่มีแห้งๆอยู่แล้วเนี่ยถูกดูดเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อเติมถังน้ำไอ้ตัวกระเป๋าตังค์ของอเมริกาตัว ที จี เอ ได้ให้เต็มนั่นเองนี่คือการดูดสภาพคล่องดูดเงินสดจากตลาดออกมาอย่างรุนแรงนั่นเองครับแต่คนอาจจะงงว่าการดูดน้ำคนนี้มันส่งปัญหาอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเอามาจากอีกกระเป๋าตังค์หนึ่งมาก่อนนะก็คือไอ้ตัว อาร์ อาร์ พี ที่ผมเล่าให้ฟังกระปุกออมสินนะก็คือเงินส่วนเกินมันเยอะมันก็เอามาใช้ตรงนี้ได้ถูกไหมครับทำให้มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะแต่วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ากระเป๋าตังค์รัฐบาลเองก็แห้งนะครับตัว เงินเก็บออมสินมันก็แห้งครับคือจากที่เคยมีสองล้านล้านตัวกระปุกออมสินใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยมันแทบจะหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะและนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ buffer ที่เคยมีอยู่มันหายไปแล้วนั้นคำถามสำคัญก็คือว่าเมื่อกระปุกออมสินมันแห้งนะครับแล้วก็กระเป๋าตังค์มันก็แห้งจะเติมน้ำเข้ากระเป๋าตังค์ตรงนี้เนี่ยมันต้องเอาเงินมาจากไหนสิ่งที่เป็นไปได้ก็คือว่าเอามาจากตัวเงินสำรองของธนาคารหรือเราเรียกว่าเป็นท่อประปาหลักนั่นเองครับแต่จุดนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าการดูดเงินจาก Bank Reserve ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ระบบธนาคารเนี่ยครับมีเงินที่เหือดแห้งลงไปนะครับเป็นสิ่งทำให้ตัว Repo นะครับหรือว่าดอกเบี้ยกู้ยืมเงินระหว่างธนาคารข้ามวันเนี่ยนะครับมันพุ่งกระฉูดครับก็เลยผมบอกว่าที่มันเริ่มขาดแคลนเงินสดนะจนทำให้เฟดเนี่ยนะครับจำเป็นต้องโดดมานะครับพิมพ์เงินอัดฉีดฉุกเฉินในอนาคตครับซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับในปี สองพันสิบเก้า เนาะที่แบบ Repo เนี่ย spike ขึ้นสูงแบบนี้แล้วเฟดก็อัดฉีดเข้ามาใน คิว อี ครับและครั้งนี้จะเป็นหน้าตาที่คล้ายๆกันครับเพราะว่าเงินมันหมดมือปุ๊บแล้วจะดึงระบบออกจากระบบธนาคารตรงนี้ปุ๊บพอเงินขาดแคลน Repo เนี่ยหรือว่าดอกเบี้ยนี้ก็จะพุ่งสูงขึ้นมาสุดท้ายก็จะกลับวนไปให้เฟดเนี่ยพิมพ์เงินกลับมาซ้ำรอยอันเดิมนั่นเองครับนี่สอนให้รู้ว่าวันนี้นะครับอเมริกาเนี่ยที่เขากังวลความน่ากลัวเนี่ยไม่ใช่เรื่องจีนรัสเซียแต่อย่างใดครับแต่มันคือความแตกแยกที่นักการเมืองทะเลาะกันนะครับรวมถึงหนี้สินของอเมริกาเองที่มหาศาลครับรัฐบาลที่ขาดเสถียรภาพพวกเขาเนี่ยไม่สามารถตกลงงบประมาณกันได้และนี่คือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดครับการที่แบบการคลังเนี่ยมีการเปิดเปิดปิดปิดรัฐบาลเปิดเปิดปิดปิดแบบนี้เนี่ยมันทำให้ความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์เนี่ยมันเสื่อมลงอย่างรวดเร็วอย่างรุนแรงนะครับเปรียบเทียบแบบนี้ครับเรานึกภาพว่าอเมริกาเนี่ยครับก็คือธนาคารของโลกนะเขาถือเงินดอลลาร์นะครับเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลสำรองของโลกครับตอนนี้ในธนาคารคนนี้เนี่ยกำลังเมาครับทะเลาะกับครอบครัวเละเทะไม่จ่ายเงินลูกน้องนะครับเละหมดจนธนาคารต้องปิดนะครับลูกค้าคือคนต่างประเทศเนี่ยนะฮะเบิกเงินไม่ได้ทำธุรกรรมลำบากนะครับถ้าคุณเป็นลูกค้าเขาเนี่ยคุณจะอยากจะเอาเงินออมมาวางที่เงินดอลลาร์ธนาคารตรงนี้ไหมฮะ ก็แน่นอนว่าไม่ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่า de-dollarization มาถึงต้องเกิดขึ้นยังไงครับแต่ที่อเมริกากำลังอ่อนแรงนะครับนี่สารจากทาง The Diplomat เขาวิเคราะห์มาว่าวันนี้นะครับรัสเซียเนี่ยนะครับกับจีนเนี่ยกำลังใช้จังหวะนี้นะครับโฆษณาเต็มที่เลยดันเต็มที่ว่าเห็นไหมระบบอเมริกาเนี่ยเริ่มมีสั่นคลอนแล้วนะมาใช้ระบบเราดีกว่าเนี่ยจีนนะครับโอ้โหมีระบบที่ดีมากเอาคนร้อยล้านคนเนี่ยหลุดออกจากความจนได้นะครับแต่ระบบอเมริกาเนี่ยกลับตรงกันข้ามเลยครับทะเลาะกับคนจน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีประกันสุขภาพแถมยังมีการเกิด government shutdown อีกซึ่งสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นที่จีนเลยนะครับก็เป็นการตบหน้ากลางสี่แยกนะฮะมันเร่งทำให้กลุ่มบริกเนี่ยที่จีนกับรัสเซียเป็นหัวเรือใหญ่เนี่ยกำลังรีบสร้างระบบการเงินใหม่ของตัวเองเพื่อหนีจากความวุ่นวายความโกลาหลของทางสหรัฐอเมริกาครับแล้วตรงนี้เนี่ยมันกระทบกับเรื่องของทองคำของเรายังไงอย่างแรกในระยะสั้นนะครับการที่ถูกสูบเงินสดออกอย่างแรงจะมีความต้องการเงินดอลลาร์อย่างมากซึ่งทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องถูกเทขายเพื่อไปเอาเงินดอลลาร์เข้ามานะครับนั้นและใกล้ๆเนี่ยมีโอกาสที่ทองคำจะถูกกดดันด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ว่านี่คือระยะสั้นเท่านั้นนะครับแต่ระยะยาวในที่อเมริกาเนี่ยกลับมาอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบมือ ทำพิมพ์เงินเข้ามาแล้วนะครับราคาทองคำก็จะดีดตัวสูงขึ้นเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเช่นตอนโควิดตอนวิกฤตต่างๆนานานะครับแล้วเงินเฟ้อการพิมพ์เงินจะเข้ามาสุดท้ายทรัพย์สินเสี่ยงก็จะกลับมาบูมอยู่ดีไม่พอครับนี่แค่แค่ปัจจัยแรกทำให้ทองคำเนี่ยเติบโตนะครับอีกปัจจัยนึงก็คือการที่ทุกคนเนี่ยไม่ไว้ใจอเมริกาแล้วนะครับทำการเทขายดอลลาร์เทขายพันธบัตรออกมานะครับทำให้เงินดอลลาร์จะเสื่อมค่าลงไปเร็วมากขึ้นและทองคำจะมี demand การเข้าซื้อกันมากขึ้นครับเพราะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทุกคนก็ถือเป็นดอลลาร์ระบบดอลลาร์กันหมดถ้าทุกคนจะหนีออกดอลลาร์ก็ต้องซื้อทองคำเข้าไปแทนนั่นเองให้ทองคำมีแรงบวกถึงสองแรงนะครับทั้งเรื่องของเงินเฟ้อนะครับทั้งเรื่องของตัวการมี demand ที่เพิ่มขึ้นนั้นมองว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะปีของทองคำอีกหนึ่งปีก็ว่าได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครสนใจเรื่องของความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในตรงนี้ได้เลยหรือว่าถ้าใครสนใจเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับก็เป็นสัมมนาสดสองวันวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม November นะก็ add มาที่ LINE at Kim Property Live ตรงนี้ได้เลยครับสุดท้ายนี้สื่อนั่นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อนี้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.